คณะแพทยศาสตร์รามาธิบดีและโรงพยาบาลเซนต์หลุยส์ร่วมเป็นพันธมิตรภาครัฐเอกชนเพื่อยกระดับระบบสาธารณสุขไทยสู่ Medical Hub ด้วยการรวมความเชี่ยวชาญด้านนวัตกรรมทางการแพทย์ของรามาเข้ากับการดูแลมิติจิตวิทยาของเซนต์หลุยส์โดยมีเป้าหมายเพื่อเพิ่มการเข้าถึงบริการ ลดภาระรัฐ และพัฒนาบุคลากรให้ครอบคลุมทั้งกายใจจิตวิญญาณ
จริงๆแล้วโรงพยาบาลเซนต์หลุยส์เนี่ยตั้งมานานแล้วนะครับหนึ่งกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปีนะครับเราก็มีความ เชี่ยวชาญมีความแข็งแกร่ง นะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งการดูแลด้วยองค์ด้วยความรักความเมตตานะครับเอ่อเราเป็นโรงพยาบาลเอกชนที่ไม่ได้มุ่งแสวงหากำไรนะครับก็ สิ่งที่เรา ยังขาดอยู่เราก็คงยังขาดความสมบูรณ์นะครับทางด้านความรู้ ทางด้านความเชี่ยวชาญพิเศษในเชิงลึกนะครับเราก็เป็นโรงพยาบาลเอกชนขนาดใหญ่ก็จริงแต่เป็นโรงพยาบาล tertiary care ในระดับซึ่ง ยังเทียบไปได้กับในส่วนของโรงเรียนแพทย์นะครับเรายังต้องมุ่งแสวงหา องค์ความรู้นะครับในการพัฒนาทรัพยากรบุคคลของเราในการที่จะทำให้สามารถบริการผู้ป่วยของเราให้ได้ ดีที่สุดนะครับเราก็พบว่าทางรามาธิบดีนะครับมีนวัตกรรมนะมีองค์ความรู้มีทรัพยากรในการที่จะทำให้เติมเต็มสิ่งนี้ของเรานะครับเราเราก็พบว่า ในส่วนมิติจิตวิญญาณซึ่งเป็นองค์เรื่องสำคัญที่สุดของโรงพยาบาลเซนต์หลุยส์นะครับซึ่งเกิดมาพร้อมกับโรงพยาบาลนี้เป็นสิ่งซึ่งเราก็อยากจะขยายสิ่งเหล่านี้ออกไปสู่ การบริการสาธารณสุขทุกๆส่วนทุกภาคส่วนนะครับแล้วก็เราก็อยากที่จะมีความร่วมมือในสิ่งเหล่านี้ร่วมกันครับ
ก็ขอเสริมนะคะ คือในส่วนของคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีเองเนี่ย เราเป็นคณะแพทย์ที่รองรับประชาชนโดยทั่วไปนะคะ ทุกสิทธิ์เลยนะคะ แล้วก็เราก็มุ่งมั่นที่อยากจะพัฒนายกระดับนะคะการรักษา สิ่งที่เรามองเห็นก็คือว่าคงไม่เน้นเรื่องของการรักษาทางกายอย่างเดียวนะคะ สิ่งที่สำคัญกว่านั้นคือการดูแลผู้ป่วยด้วยหัวใจ แล้วก็ดูแลให้เข้าถึงความต้องการของผู้ป่วย ซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าได้มีโอกาสนะคะ รับทราบมาแล้วก็มีประสบการณ์ที่มาเยี่ยมชมโรงพยาบาลเซนต์หลุยส์ว่าเป็นโรงพยาบาลที่เป็นผู้นำทางด้านจิตวิญญาณ ในเชิงของทางระบบการแพทย์เราเรียกว่าเป็นชานะคะ คือ Spiritual Healthcare in Action เป็นโรงพยาบาลต้นแบบเลยค่ะ ที่มีการพัฒนาทางเรื่องชา ไม่ว่าจะส่งมอบให้กับผู้ป่วย หรือแม้กระทั่งบุคลากรเองก็ทำงานอย่างมีความสุข ซึ่งตรงจุดนี้มองว่ามันเป็นจุดที่เราร่วมมือกันได้นะคะ ในส่วนของรามาธิบดีเองก็จะได้มีโอกาสเรียนรู้เรื่องชาจากโรงพยาบาลเซนต์หลุยส์เพื่อมายกระดับแล้วก็เติมเต็มนะคะให้กับการบริการของผู้ป่วยของเรา ให้มีความสมบูรณ์มากขึ้นนะคะ นอกจากจะรักษาทางกายแล้วด้วยพลังความรู้ เราก็รักษาทางใจด้วยพลังใจที่เราอยากจะมอบให้ ก็มีโอกาสที่จะเติมเต็มซึ่งกันและกันของสองสถาบันค่ะ ค่ะ คิดว่าตรงจุดนี้นะคะ การสาธารณสุขของประเทศไทยเราเนี่ย เรามีความเชี่ยวชาญมาก เรามีชื่อเสียงมากนะคะ ในการให้บริการทางการแพทย์ที่ทันสมัย ดูแลคนไข้เรื่องซับซ้อนได้นะคะ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย ถามว่าสิ่งที่เราอาจจะพัฒนาได้อีกนะคะ ก็คือการใช้ เขาเรียกว่าทรัพยากรร่วมกัน ถ้าเฉพาะภาครัฐอย่างเดียว มันก็อาจจะมีข้อจำกัด พวกเราก็เห็นเรื่องของความแออัดในโรงพยาบาลรัฐต่างๆ แต่ว่าถ้าเรามีความร่วมมืออันดีกับทางภาคเอกชน ซึ่งเราต้องมีจุดประสงค์ร่วมกันนะคะ ว่าเราจะทำให้เกิดความร่วมมือแล้วก็ส่งมอบเอ่อการบริการที่มีคุณค่านี้กับผู้ป่วยอย่างไรเนี่ย เราจะได้ใช้เขาเรียกว่าทรัพยากรร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นทรัพยากรทางด้านบุคคลนะคะ ต้องยอมรับว่าบุคลากรทางการแพทย์ขาดแคลนนะคะ ขาดทุกวิชาชีพนะคะ โดยเฉพาะแพทย์หรือว่าพยาบาลหรือว่าเภสัชกร การที่เราสามารถที่จะมาร่วมบูรณาการเพิ่มกำลังของบุคลากรทางการแพทย์ น่าจะเป็นเป้าหมายที่ใช้ทรัพยากรได้ประโยชน์สูงสุด ในขณะเดียวกันก็เพิ่มสมรรถนะนะคะของบุคลากรซึ่งกันและกันด้วยนะคะ ทางฝั่งที่เป็นโรงพยาบาลรัฐก็อาจจะเรียนรู้ทางด้านมิติจิตวิญญาณอย่างที่พวกเรากำลังจะทำนำร่องให้ดู ในขณะที่โรงพยาบาลเอกชนก็อาจจะเรียนรู้ทางด้านวิชาการเพิ่มเติมเสริมสมรรถนะขึ้นไปอีกนะคะ ตรงนั้นน่าจะเป็นจุดหลักในเรื่องของการใช้ทรัพยากรบุคคลร่วมกัน แม้กระทั่งทรัพยากรในเรื่องของตัวหน่วยบริการเนาะหรือว่าสถานบริการเองเนี่ยจริงๆแล้วถ้าเรามองในภาพรวมของประเทศนะคะ เราสามารถที่จะใช้ทรัพยากรร่วมกันได้เหมือนกัน ซึ่งน่าจะมีการวางมาตรฐานนะคะ แล้วก็กติกาที่จะใช้ทรัพยากรเหล่านี้ร่วมกันน่าจะประโยชน์ ตกกับประชาชนของประเทศไทยทั้งหมดมากกว่านะคะ เอ่อเอาความท้าทายก่อนนะคะ ความท้าทายก็คือว่าสิ่งที่เราจะต้องมานั่งเอ่อเขาเรียกอะไรคะ มองจุดร่วมที่จะเป็นจุดเริ่มต้นต้องบอกว่า เอ็ม โอ ยู หรือบันทึกข้อตกลงวันนี้นะคะ ข้อความขอโทษบันทึกความเข้าใจวันนี้น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่เราจะมานั่งดูว่าเอ๊ะในส่วนของการพัฒนาบุคลากรก็ดี หรือทางด้านวิชาการก็ดี หรือการให้บริการรวมถึงวิจัยเนี่ยน่าจะมีเรื่องอะไรที่สอดคล้องเป็นเป้าหมายด้วยกันได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือการตั้งจุดร่วมที่ชัดเจนร่วมกัน ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็ข้ามจุดนั้นไปแล้วนะคะ มันเป็นจุดท้าทายก็จริง แต่ว่าในที่สุดเราก็ก้าวข้ามมาได้ ทำให้เกิดเห็นว่ามันจะมีโครงการอะไรบ้างนะคะ ที่เราจะตกลงทำงานร่วมกันนะคะ ทราบอาจารย์จะเสริมไหมคะ
ครับเราเราคงมาดูว่าอะไรที่เราจะสามารถเติมเต็มนะครับสิ่งที่เรามี เราขาดนะครับร่วมกันนะครับก็ในส่วนซึ่งเรายังมีอะไรที่เหลืออยู่ทรัพยากรที่เหลืออยู่เราจะทำให้มัน เกิดประโยชน์สูงสุดอะไรที่เราขาดเราจะเข้ามาเติมซึ่งกันและกันเราอาจจะให้บริการทางด้านเครื่องไม้เครื่องมือร่วมกันการให้บริการในส่วนของบุคลากรร่วมกันนะครับซึ่งอันนี้เป็นอะไรซึ่งหลังจากซึ่ง
ค่ะ
ลง เอ็ม โอ ยู กันไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะมาดูในในรายละเอียดซึ่ง อย่างที่อาจารย์ อธิบายให้เราฟังว่าอันเนี้ยจะเป็นจุดเริ่มต้นที่เราจะทำใช้ทรัพยากรของทั้งสอง องค์กรนะให้เกิดประโยชน์สูงสุดด้วยกันนะเราก็จะค่อยๆดูทำกันไปออกไปนะซึ่งเร็วๆนี้ก็คงจะมีโครงการ
ค่ะ โครงการ
ออกมาครับ